สวัสดีครับคลิปนี้ช่องมูเตลูจะพามาเปิดหีบพระของพี่นกนะครับ พี่นกรวมเศษนะครับเจ้าของธุรกิจ ซื้อของเก่านะครับรับซื้อของเก่าอยู่ชลบุรีนะครับพี่นกได้เช่าหีบมา ยกหีบนะครับจากมือคนเจ้าของต้นๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่นกกันนะครับ พี่นกพระชุดนี้ได้มายังไงครับ
ก็ได้มาจากคนเก่าแก่ที่เขามีสมบัติกันไว้แล้วจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเขาก็ได้แบ่งปันมาให้ผม
ครับ
ผมก็ ถือว่าเป็นสิริมงคลกับบ้านเราก็เลยซื้อมาเก็บมาวางไว้
ครับ ใบแรกได้ใบไหนมา
ได้มา โอ้จำไม่ได้นะครับแต่ได้มาทรงเป็นเพชรเป็นพลอยหมดเลยครับ
ครับ เคยมีคนนำเสนอหีบที่ไม่มีลวดลายอย่างนี้ไหม
ไม่เคยครับ
อาจารย์บอยมาอยู่ข้างหลังผมนี่
เอ้ยอย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่งยุ่งกับผมตอนนี้นะ
มา นี่ ครับ นี่
กำลังประทับใจครับ
หีบแต่ละใบพี่นกพอได้มาพี่นกมาสวดมนต์ยังไง
วืบวืบวืบอยู่นะ
ก็จะเอาพระผู้ใหญ่ของเราอะฮะมา
ที่เราเคารพนับถือ
ใช่ครับมาสวดมา เรียกขวัญให้มาสวดเสริมสิริมงคล กับวัตถุมงคลที่เรารู้ว่าทุกคนก็ตั้งใจส่งมาถึงเราอะฮะ
ครับ
ก็จะให้ พระครูบาอาจารย์มา ทำพิธีสวดให้
ครับพี่นกที่นี่มีกี่หีบเนี่ยหนึ่ง
ตรงนี้มี12หีบ
มี12หีบมีมากกว่านี้ไหม
ฮะมีอยู่12หีบครับ
มีอยู่12หีบนะครับ นี่นะครับ เป็นหีบประดับทั้งนั้นนะครับ นี่ พี่นกหีบตัวหีบเฉพาะตัวหีบพี่นกมีความปิติยังไงเฉพาะเห็นแต่หีบยังไม่เห็นพระ
ทำ ปู่ย่าตายายทำให้เราดีมากครับ
ครับ ไปให้ว่าดีมาก
มาช่วยต่อ ไม่ยอมให้หยุดใช่ไหม
นี่นะครับหีบ อาจารย์บอยลักษณะของพระในหีบลักษณะนี้ที่อาจารย์บอยไปศึกษามีอะไรบ้างครับ
ไอ้นี่นะครับถ้าพูดกันตรงๆแล้วหีบเนี่ยพวกนี้โดนเปิดแล้ว
โดนเปิดมาก่อน
โดนเปิดมาก่อนแล้ว
ครับ
นะเพราะว่าหีบอ่ะ
ไม่เต็ม
มันไม่ใช่หีบของที่เป็นรูปลักษณ์เดียวกันกับ ตัวหีบ
ครับ
มันเปลี่ยนสถานะ ซึ่งในตัวหีบจริงๆแล้วในตัวหีบพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นหีบสายวัง
ครับ
มันจะต้องมีเฉพาะพระสายวังที่มีความสวยงามมากมากกว่าพระสายวัด แต่นี้กลายเป็นว่าพระสายวัด
มีอยู่ในหีบ
เยอะกว่า แสดงให้เรารู้ว่าพระที่เป็นสายวังได้โดน เขาเรียกว่าเปลี่ยนมือไปแล้ว
แต่หีบนี้ดูเก่าเป็นหีบเก่าไหมจ๊ะ
เป็นหีบเก่าครับเป็นหีบเก่าไม่ใช่หีบใหม่
เป็นหีบเก่านะครับไม่ใช่หีบใหม่
ไม่ใช่หีบใหม่
นี่
ไม้พวกนี้เป็นไม้เก่านะ
ครับผม
ไม้เก่านะไม้เก่าแล้วกันก็
อันนี้ ในหีบนี้ก็เป็น ดีพอสมควร
ดีก็ดีครับก็ถือว่าดีแต่เราตรงที่ว่ามันน่าเสียอกเสียใจตรงที่มันไม่ใช่หีบที่
ยังไม่ได้ถูกเปิดมาก่อน
มันกลายเป็นหีบที่โดนเปิดมาก่อนแล้วไงก่อนหน้านั้นแล้วไง
ครับ เป็นธรรมดานะครับคนจะเป็นเจ้าของหีบนี่
เห็นไหมครับเนี่ย มันโดนผสมมานะครับซึ่งมันเป็นบางส่วน
ครับ
โดนผสมมา
อันนี้เป็นเครื่องนางใน
เครื่องนางใน
เฮ้ยถ้าดูของพี่นกรวมเสร็จแล้วเนี่ยนางในพี่นกซื้อเป็นโลมาดีกว่า
แล้วแต่
นี่นะครับ
เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันโดนยัดเข้ามา
ครับ แล้วก็ยังมีสมเด็จม้วนอยู่นะครับนี่ขอให้สบายใจ
ยังเดี๋ยวใจเย็นๆยังคงมีเขาคงที่เราเคยเจอกันอยู่นะครับแต่เราแค่เสียใจเพราะว่าพระประดับพลอยที่มันเป็นสายวังมันหาย
ครับ มันมีน้อยไปหน่อย
มันหายไป
ครับผม
นะครับมันหายไป
พี่นกเปิดดูทุกหีบยัง
ยังครับ
วันนี้เรามา
เป็นคนเปิดอาจารย์ไพเรศเปิด
เปิดให้
อันนี้เปิดยัง
พิสูจน์เลย
ยังครับยัง
อันนี้เปิดได้ไหม นี่กุญแจ พระหีบนะครับ
ขออนุญาตเจ้าของหีบนะครับ เอาแค่ตรงนี้พอนะ3หีบพอ
ก็เดี๋ยวอาจจะ
พอนะ
นี่ใบนี้อีกใบหนึ่ง
อาจารย์บอยเปิดครับพิธีเปิดแล้ว
ไม่มีพิธีนะครับผมขอดื้อๆเลยผม
ลองสลับว่าอาจารย์สลับโยก ครับ อันนี้เป็นเหล็กครับ
เฮ้ย
เป็นหีบเหล็กครับ
อันนี้เป็นหีบเหล็ก
อันนี้ก็โอเคนี่อาจารย์บอย
พอจะโอเคแต่ว่าก็ยัง
หีบนี้พอจะโอเคนิดนึงนะครับ
จะโอเคนะครับ แต่ เนี่ยเดี๋ยวมันโดนไง
โดนแบ่งไปบ้างนะครับ
ที่มันดูใกล้ๆเนี่ยมันโดน
แต่ประมาณ
โดนแบ่งไป
เปลี่ยนมือแล้วไงมันโดนเปลี่ยนมือ
10-20%
มีสมเด็จเม็ดมะยม
ซึ่งตรงนี้มันไม่ใช่ไง
ครับ
เจ้าของดู มันใหม่
ครับ อาจารย์บอยดูประคำนี้ ประคำนี่ มีสมเด็จก้อนเศร้า นี่อันนี้ก็หายากนะครับ
ก็หายาก
นี่นะครับที่มีสมเด็จ นี่
สมเด็จเขาเรียกว่าสมเด็จม้วน
สมเด็จเม็ดมะยมสมเด็จม้วน
สมเด็จม้วนไอ้สมเด็จไอ้ไม่ใช่สมเด็จม้วนครับสมเด็จเม็ดมะยม
ครับ ม้วนเป็นลักษณะเม็ดประยมเลย ถือว่าเป็นหีบที่มีคุณภาพพอสมควรนะครับ
เราได้ตรงไหนทดแทนรู้ไหม
แต่ ครับ
สองแผ่นดิน
อ้าว
เราได้สองแผ่นดินทดแทน
สองแผ่นดิน
มีพระสองแผ่นดิน
สองแผ่นดินด้วยครับนี่โอ้
อ้าว มีสมเด็จสองแผ่นดินตอนที่เขาใส่ไปเขายังไม่รู้นะครับสมเด็จสองแผ่นดินองค์ละตอนนี้นะครับว่ากันว่าองค์ละ1 ล้านหยวน
ไม่เป็นไรครับอาจารย์ไพศาลเพิ่มมงคลทำข้อมูลไปแล้ว
นี่นะครับ
อยู่ที่นี่แล้ว <laughs> อยู่ที่นี่แล้ว
อยู่ในหีบนี้แล้ว
นี่มีสมเด็จสองแผ่นดินด้วย
โอ้โหหลาย
มีสมเด็จสองแผ่น
แล้ว
องค์ครับมีหลายองค์
เยอะด้วยนะเยอะด้วย
โอ้ย
มีหลายองค์
อ้าว
เยอะด้วย
มีหลายองค์
อันนี้หีบนี้เป็นสมเด็จสองแผ่นดินหลายองค์เลยครับ
เยอะด้วยครับเยอะด้วย
มีเยอะครับมีเยอะนี่ครับนี่ครับ
เยอะ
นี่
นี่เต็มหมดเลยครับนี่พระ
พี่นกไอ้หีบนี้พี่นกตั้งใจจะทำยังไง พี่ยกมาเล่ายืนอยู่ด้านหลังนี่เล่าให้ฟังหน่อยตั้งใจจะยังไงต่อ
สมบัติสองแผ่นดินเพียบเลยนี่
ยังไม่มีความตั้งใจอะไรก็
ซื้อเก็บไว้ก่อน
ครับผม เรามีความสุขตั้งแต่ได้บูชาครับผม
พี่เขาช่วยเจ้าของมาเจ้าของเขาเดือดร้อนเขาไม่ได้คิดอะไรเยอะ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวอนาคตข้างหน้าค่อยว่ากันใหม่
ครับผม
นี่นะครับ
เก็บแล้วมีความสุขก็พอ
หีบใบนี้มีสมเด็จสองแผ่นดินเยอะ
กลายเป็นหีบสมเด็จสองแผ่นดินแต่เพียงแต่ว่าเราเสียใจตรงที่มันโดนเปิดมาก่อนไง
ครับ แต่หีบนี้ไม่ได้ทำใหม่แน่นอน
ไม่ได้ใหม่ครับไม่ได้ใหม่ไม่ได้ใหม่
แล้วทอง
อาจารย์บอยหีบใหม่เก่าดูตรงไหน
อ่ะดูการประดับก่อนนะครับการประดับของเขาเนี่ยถ้าเป็นหีบใหม่อ่ะ มันจะประดับแล้วมันจะไม่ได้รูปลักษณ์ของเขาอย่างนี้หรอก
ครับ
เพราะอุปกรณ์ไอ้วัสดุที่นำมาประดับเป็นวัสดุเก่า
ครับ
แล้วคราบลักคราบยางลักคราบชาติที่เขาทาเนี่ย มันแห้งหมดแล้ว
ครับ
นะ แล้วไอ้พวกหินสีหินอะไรพวกนี้มันเป็นหินเก่า
ครับ
ที่มีอายุอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
และอีกส่วนหนึ่งในการวิธีพิจารณาว่าหีบเก่าหรือใหม่ก็คือพวกทองพวกนี้ครับมันเป็นทองโบราณ
ครับ ครับ
มันทองโบราณ ไอ้ทองคำเปลวแผ่นใหญ่ๆอ่ะ เคยเจอไหมครับแผ่นใหญ่ๆ
ครับอาจารย์ครับอาจารย์บอกพระสมเด็จที่ประดับบนในหีบเนี่ยแท้ไหม
เนี่ยนะครับ
พระสมเด็จพิมพ์ต่างๆที่เรา
ใช่ครับเนี่ยเนื้อดินเกาหลีที่เราเค
เนื้อดินเกาหลี
ยเห็นเคยเจอกันเป็นอย่างไร
ครับ
เนื้อดินเกาหลีที่ลงรักล่องชาติปิดทอง
ครับ
ก็เป็นไอ้พวกที่เขาประดับเนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้างพระสมเด็จในยุคนั้นอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าเขาเอามาประดับบอกให้รู้ว่าพระหีบเนี้ยหรือว่ากำปั่นเนี้ยจะไปให้ใคร
ครับ
นะครับอย่างกำปั่นเนี้ยก็คือน่าจะเป็นกำปั่นที่ มียศถาบันดรพอสมควรแต่ไอ้อย่างกำปั่นพวกเป็นกำปั่นไม้พวกนี้นะครับ
ครับ
มีตาเลยอยู่ครับเราพิจารณา มีตาคุดอยู่แสดงว่าอีกชั้นละ
ครับ
อีกชั้นแล้วนะครับแล้วไม้พวกนี้เป็นไม้มงคล มันไม่ใช่เหล็ก
ครับ
ไม้มงคลอาจจะเป็นพวกไม้แดงนะครับไม้แดงหรือไม้สัก
อาจารย์หีบเหล็กกับหีบไม้นี้มีศักดินาต่างกัน
ต่างกันครับต่าง
มีศักดินาต่างกันนะครับ
มีสัญญาต่างกัน
ครับ
หีบนี้มีสมเด็จใช่ไหมมีทุกอย่างประดับประดาด้วยสมพระยศสมพระเกียรติ
ครับ ครับ
ว่าใครเป็นพระเป็นพระของใคร แต่หีบเหล็กนั้นเป็นแค่ประดับด้านบนแต่ข้างนอกนี้ไม่ไอ้ข้างในไม่ได้ประดับ
พิถีพิถันหน่อย
พิธีพิถันมากขึ้นมากกว่า
ครับ
กัน
เฮ้ยอาจารย์บอยปิดหีบนี่เดี๋ยวดูฝาหีบ แต่เดี๋ยวผมจะให้ไปดูหลวงปู่ทวดยุคสมเด็จโต หีบนู้นมี
ขออีกสักหีบได้ไหม
เดี๋ยว
ด้วยความอึดอัดนะ
เปิดเดี๋ยวอาจารย์บอยไปยึดไป
ด้วยความอึดอัดยิ่งเยอะและก็ยิ่งละ
พี่มาอยู่ทางนี้ พี่มาอยู่ทางนี้ นี่อาจารย์บอยมาดูหีบนี้ก่อน
อาจารย์บอยคนนี้
อาจารย์บอยมาดูหีบนี้ก่อนนี่
อาจารย์บอยเป็นแฟนพันธุ์แท้เลย
เดี๋ยวให้เขาเปิด อาจารย์บอยมาดูหีบนี้ก่อน หีบนี้นะครับมีหลวงปู่ทวดด้านหลัง
ขอเปิดหีบสี่หีบหน้าเนี้ย
อาจารย์บอย อันนี้อะไรอาจารย์บอยยกไหวไหม
นี่ครับ
นู่น
ปู่ทวดครับ
นี่นะครับ ความพิเศษ นี่หลวงปู่ทวดยุคสมเด็จโต
ยุคสมเด็จโต
แล้วดูความพิเศษของท้ายใต้ฐานอาจารย์บอยนี่เป็นเนื้อโลหะไหม
ไม่ใช่โลหะครับเป็นเนื้อปูน
เนื้อปูน
เนื้อปูน เนื้อปูน
นี่นะ
หนักเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่
หนักเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวจะเปิดหีบนี้อาจารย์บอยเอาในหีบนี้มีอะไร
ข้างในนี้มีพระแผ่นพระกระดานใหญ่
มีพระแผ่นพระกระดานใหญ่นะครับ
เนี่ยครับอยู่ข้างหลังข้างใน
ครับ
โดนสลับ
สิบหีบนี้ไม่มีกุญแจ
ไม่ ได้ก็ไม่ต้อง
ไม่เป็นไรครับ อาจารย์บอย
เขาไม่ให้เปิดก็ไม่เปิด
ในฝาหีบเป็นไงบ้าง
ไม่เปิดเราก็ไม่เปิด
ในฝาหีบนี้เป็นอะไรอาจารย์บอยอาจารย์บอยเข้าไปนิดนึง
เดี๋ยว ผมเก็บของปูให้ดีก่อน ฝาหีบนี่ก็คือประดับประดาด้วย พระสมเด็จพิมพ์ปกโพ
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นรูปสมเด็จโตสองฝั่ง
ครับ
รูปร่างด้านบนเนี่ยเป็นภาพพิมพ์สายว่างทั้งหมด
ครับ
ที่เป็นพุทธพิมพ์ที่เป็นมีเป็นพุทธพิมพ์กับอู่ทอง
ครับ
พุทธพิมพ์อู่ทอง
ดูบนฝาหีบอันนี้สักดีไร
ด้านหน้าเนี่ยดูช้างครับก็จะสักดีนาที่ เข้าไปอีก
สูงขึ้นมาอีก
สูงขึ้นมาอีก
คือเราดูระดับหีบภายนอกบอกบ่งบอกศักดินา
เป็นการบอกเรื่องถึงศักดินานะครับบุญการใช้นักสัตว์หรือว่าสัตว์ที่เป็นพาหนะ ก็จะคนละชั้นคนละชั้น
ครับ
ลดหลั่นกันตามลงมานะครับลดหลั่นตามลงมา
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าคือเขาไม่เต็มเองเท่านั้นแหละ
ครับ
เราไม่ต้องไปซีเรียสของเรื่องพวกนี้นะ
ครับ
พอแล้วนะครับพอแล้วถ้าปิดครับเปิดไม่ได้ไม่เปิดไม่เปิดหีบหลัง
อันนี้เปิดได้หมดนะครับ แต่ว่ามี
พอไม่เอาครับถ้าไม่หีบหน้าไม่เปิดไม่เปิดละ
นี่นะครับเป็นหีบที่ ของพี่นกนะครับยังไม่เคยเปิดเคยยังไม่ได้เปิดนะครับเราเปิดมาดูกันเอง
เขาไม่ให้เปิดละ
ครับ
ถ้าหีบหน้าชนะ ต่อไปยังไม่ต้องเปิด เดี๋ยวค่อยเปิดวันอื่น
อาจารย์บอย ในหีบแบบนี้เนี่ยต้องมีพระที่สวยค่อนข้างสวย
ต้องมีหีบที่ค่อนข้างสวยเอาเก็บไว้รอบหน้า
ครับ
ผมไม่เกี่ยวนะ
เขาให้เปิดดูแล้วอาจารย์บอย
เปิดเลยเปิดเลยงั้นเปิดเลยหลุดแล้ว
อันนี้
เฮ้ยไม่ได้ใช้กุญแจ
<laughs>
อืมเปิดมาแล้ว
อันนี้เปิดไว้แล้วนะครับ
อยากให้เปิดอยากให้เปิด
เอาเปิดก็เปิดอ่านดูข้างบนก่อนหีบนี้เป็นรูปร5นะครับ
ครับ
แล้วเป็นรูปสมเด็จโต
ครับ
ประดับประดาด้วยเพชรเขาเรียกว่าไม่ใช่อัญมณี
ครับ
อัญมณีชั้นสีเขียวสีแดงแล้วก็หินพระธาตุ
ครับ
หินพระธาตุแล้วก็มีพระสมเด็จลายล้อม
ครับ
นะครับลายล้อม
ก็เหยียบช่วยเหยียบช่วยเหยียบ
ต้องขยับมาข้างหน้า
อ๋อ
อันนั้นเปิดไม่ ถึง แต่จริงๆแล้ว
แรงเยอะจังเลยนะแรงมาจากไหน
อ่า อ่า
ข้างในนี้เป็นรูปสมเด็จนะเป็นรูปสมเด็จ
อันนี้อะไรกัน
ที่ยกไม่ได้ครับมีสององค์คู่กัน
อันนี้นะ หนักใช่ไหม
มันท่านคู่กันเนี่ยเดี๋ยวอีกองค์นึงจะขึ้นลงมา
ครับ
อีกองค์จะขึ้นลงมา เป็นรูปสมเด็จครับเป็นรูปสมเด็จ
ครับ
เป็นรูปสมเด็จที่ประดับประดาด้วย พลอย
อาจารย์ไม้มันดูเหมือนใหม่ไหม
พลอยสี ไม้ดูเหมือนใหม่ พี่อย่าลืมว่าไม้เขาแช่น้ำมา
อ่า
ประวัติเจ้าของหีบหรือว่าที่พี่ไปเก็บมาเนี่ยมันมีพระที่แช่น้ำมาด้วย
ครับ
ไม้คำว่าไม้เนี่ยครับ ดูนะครับมันเป็นฝุ่นขี้โคลน
ครับ
ฝุ่นขี้โคลนนะครับเป็นฝุ่นขี้โคลน แล้วก็พวกนี้มันเป็นพวกเศษไอ เหมือนเศษพลอยเศษอัญมณีเศษพลอยเล็กๆที่เขาเจียระไนแล้ว
ครับ
นะ อันนี้ก็โดนเปิดแล้วเหมือนกันเพราะว่าพระเปลี่ยนสถานะ เป็นพระที่มีพระ
อ่า พระบ้าน
บ้านเขาเรียกว่าพระสายวัดเยอะนะมีพระสายวังไม่เยอะ
อ่าครับ ครับ
พระสายวังไม่เยอะ คือโดนเปลี่ยนสถานะ
ครับ
โดนเปลี่ยนสถานะ แต่ก็ถือว่าเป็นผืนหีบที่ทันยุคสมเด็จโตก็โอเคแล้ว
ครับ
นะครับแล้วไม่เพราะว่าถ้าดูจากหีบแล้วก็เนื้อพระเนี่ยองค์พระข้างในแล้วเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะมีของที่ มี พุทธพิมพ์อื่นที่เป็นพุทธพิมพ์สายวัดเยอะมาก
ครับ
มันมีพุทธพิมพ์ที่เป็นสายวัดเยอะมาก
ครับ
พุทธพิมพ์ที่เป็นสายวังมีอยู่ไม่กี่อย่าง
อันนี้
แล้วมันไม่ได้อลังการไง
ครับ
นะมันผิด
มันควร
มันควรจะอลังการมากกว่านี้
ความอลังการกับศอกสองกับนอกหีบ
เพราะว่าตาคุด คำว่าคุดนี่คือน่าจะเป็นชนชั้นสูงที่เป็นเชื้อพระวงศ์นะเป็นเชื้อพระวงศ์ไม่ใช่คนธรรมดาสามัญธรรมดาที่เป็นมีศักดินาแค่ข้าหลวง
ครับ ครับ ครับ
หรือว่าเจ้านาย โดนเปลี่ยนศักดินาเขาเรียกว่าโดนเปลี่ยนครับแต่ก็ยังคงมีความบางอย่างที่เจอของดี
อ่า
โอ้ยเนี่ยเห็นไหมครับปกติหีบกำปั่นพวกนี้ถ้าเราเปิดเจอมันจะเจอพระทองอยู่ในนี้
อ่า
ใครโยนยัดพระมาไปอย่างนี้เข้ามา
อ่า อ่า
แล้วถึงเราบอกว่า เอาเป็นว่าเป็นเอาข้อนี้เป็นให้กับพึงระวังกับผู้ที่ อยากสะสมพระหีบทำความเข้าใจให้ดีทำความเข้าใจให้ดีครับแล้วก็ดูที่พระซะก่อน
อ่า ถ้าหีบในหีบนี้ต้องเป็นพระทอง
หีบในหีบเนี่ยต้องเป็นหีบที่มีเขาเรียกว่าพระที่มีความวิจิตรการตาจะเป็นทองก็ได้เป็นพระทองก็ได้หรือเป็นพระที่ประดับประดาด้วยมีความที่ความสวยงามเพราะว่าเป็นหีบที่แยกขึ้นมาแล้วเนี่ย
อ่า
เป็นการแยกออกจากหีบ
ครับ
ดั้งเดิมอันนี้คือหีบที่เราเรียกว่าหีบที่ใส่ของที่เป็น
พิเศษ
แต่เราเกิดมากลายเป็นพระธรรมดาที่เป็นพระที่เป็นพระสายวังธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรเลย
ครับ
มันผิดตรงที่ว่า มันไม่ใช่ไงมันไม่ใช่
แต่โชคยังดีนะเขาใส่พระแท้มา
พระแท้พอแล้วโอเคพระแท้พอแล้ว
<laughs> อ่าอ่าอ่า คือเขาพระเนี่ยควรจะเป็นพระที่ประดับทอง อาจจะเป็นหน้ากากทอง
ได้ครับ
แต่นี่เป็นก็ยังดีนะครับที่เป็นพระแท้มา
แต่เป็นพระ ยังดีคือให้เป็นพระแท้ที่ท่านยุคสมเด็จปอไม่เป็นไรละ
ครับผม
นะครับ พูดเยอะไปเดี๋ยวเจ้าของหีบก็เสียใจแย่เลย
<laughs>
โอเคแล้วนะครับ
นี่นะครับอ้าว ปิดไม่ได้แล้วอาจารย์บอย นี่นะครับหีบของพี่นกรวมเศษนะครับอลังการงานสร้าง
1 2 3
12 ใบ
ขออีกใบไหนๆก็มาแล้ว
นี่
มาถึงนี่ละไปเที่ยวที่พระพิฆเนศอีกสักองค์
ตามปูลงอาจารย์บ่อย
นะ มาแน่ เอาสวยๆหน่อยนะ
อันนี้เป็นอะไรครับอาจารย์บอย
อันนี้เป็นหีบที่เป็นหีบสายวังเหมือนกัน
ครับ
นะครับมีเราได้พระที่ ดูสมน้ำสมเนื้อหน่อย
ครับ
นะสมน้ำสมเนื้อหน่อยแต่ก็คือยังผิดพลาดตรงบางส่วนออกไปเท่านั้นแต่ก็คือดูเป็นดูดีกว่าพระหีบอื่น ดูดีกว่าพระหีบอื่น
ครับ
อันนี้
ลุ้นกันลุ้นกันขอให้เป็นพระทองคำ
โอ้ไม่ใช่
เหมือนเดิมเหมือนกัน
เหมือนกัน
เหมือนกับหีบเมื่อกี้นี่ครับ
ครับ
เหมือนกันโดนคือโดนสับเปลี่ยนไปบ้างโดนสับเปลี่ยนไปบ้าง
ครับ
แต่ก็คือยังสับเปลี่ยนแบบรักษาน้ำใจกันอยู่ ยังโดนสับเปลี่ยนแบบรักษาน้ำใจกันอยู่ก็คือ
ครับ
ยังได้ความสวยงามที่
พระยังได้พระเจ๋งอยู่
จากทาง ยังพระดีอยู่ยังพระยังไม่เลือกไปเยอะยังไม่เลือกไปเยอะ
เฮ้ย อาจารย์บอยเดี๋ยวเอาเลือกจากหีบนี้ไปส่องหน่อยนี่เลือกเราจะเลือกจากหีบนี้ไปส่อง
นะครับ เพราะว่าพระพวกนี้ถ้าคนดูไม่เป็นจะไม่รู้นะว่าพวกนี้เป็นพลอยจริง เป็นเศษพลอยจริงแล้วก็ไอ้ผงพวกนี้เป็นผงไข่มุกราตรี
เฮ้ย เป็น ผงไข่มุกลายตี
ไข่มุกราตรีที่เป็นที่เขาสะท้อนแสง
เฮ้ยหีบนี้ผมขนลุกเลยอาจารย์บอย พระพิมพ์พิเศษ
ยังรักษาน้ำใจกันอยู่ไง
ครับ
นี่
นี่ อะไรอาจารย์นี้
สมเด็จสองแผ่นดินที่เป็นเนื้อผงไข่มุกราตรี
อ้าว เฮ้ยเขาตอนนั้นเขายังไม่รู้นะ
ยังไม่รู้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 
ตอนที่คนมาเปลี่ยนหีบนะครับเขาลืมว่าอันนี้แพงนะครับ อันนี้เป็นที่
เขาไม่รู้เขาไม่รู้เขาไม่รู้
เขาไม่รู้นะครับ
เขาไม่รู้
เพิ่งอันนี้พระสมเด็จสองแผ่นดินเพิ่งเปิดตัว
เพิ่งเปิดตัวแล้วนะแล้วเนื้อเนี้ยยังไม่มีใครเปิดตัว
เนื้อนี้สมเด็จแผ่นสองแผ่นดินยังไม่เจอ
ยังไม่มีครับ
เนื้อไข่มุกลาตี
เนื้อที่โรยผงไข่มุกราตรียังไม่มี
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นกล้องส่องกันนะครับอันนี้สวยอาจารย์บอยเอาเลือกชุดนี้ดูชุดในหีบนี้มาเป็นตัวอย่าง ส่องให้ดูหน่อยนะครับ นี่นะครับทางช่องก็ทำคลิปเปิดหีบมาหลายสิบที่แล้วนะครับ แต่ก่อนนี้เราเจอหีบเหล็กเราตื่นเต้นนะครับแต่นี้เราเจอหีบแบบนี้เราโคตรตื่นเต้นเลย อาจารย์บอย
หีบอย่างเงี้ยนะครับเราต้องดูกับไอ้คนเขาเรียกว่าต้องดูกับคนที่น่าไว้วางใจได้ด้วยถ้าเราคิดจะค้าเอามาเพื่ออนาคตนะครับแต่ของพี่นกอะเขาไม่เรียกเพื่ออนาคตโอเคเพื่อช่วยเหลือมันก็เลยไม่นี่เท่าไหร่
ครับ ครับ ฮะ อาจารย์บอย
ผมก็เลยไม่ต้องเป็นอะไรไง
เขาได้หีบมา5 หลักเอง เลยเขาไม่คิดอะไร
ไม่
นี่สิ
ผมปลอบใจไว้ก่อนไง
ไม่ใช่ ไม่ต้องปลอบใจเลยเขาบอกว่า5 หลัก
เสียงดัง
5 หลัก
เดี๋ยวอาจารย์บำเพ็ญตกใจ
ห้าหลักถ้าเราคิดว่าเป็นเงินที่เราทำมาด้วยน้ำพักน้ำแรงก็น่าเจ็บใจนะ
เฮ้ย แต่ได้องค์เดียวนี่ผมสบายใจเลยได้สมเด็จ
ก็น่าเจ็บใจนะครับ
เนี่ยอาจารย์บอย
แค่สององค์นี้ก็คุ้มแล้วครับนี่ครับ
แต่ถ้าเป็นผมเหมือนโดนเอาไม้ทิ่มเนี่ย ไม่เอา
<laughs> นี่นะครับ อาจารย์บอยกำลังเลือกพระพิมพ์พิเศษอยู่นะครับ
เอาเท่านี้ก่อน
ได้คลิปหนึ่งนะครับพิมพ์พิเศษ
เท่านี้ก่อนเพราะ ไม่งั้นเดี๋ยวต้องยกหลวงปู่ขึ้น
อาจารย์เลือกอะไรมาบ้าง
ก็จะเป็นพิมพ์เรียกว่า พิมพ์พระชัยหลังช้าง
พระชัยหลังช้าง
แล้วก็มีสมเด็จแหวกม่าน
พี่ชายหลังช้างด้วยครับ
ครับ
อ้าว
เป็นรูปสมเด็จแหวกม่านนะครับแล้วก็มีสมเด็จ ทรงขึ้นพระยศ แล้วก็สมเด็จขึ้นนั่งเทศ
ครับ
มันมีข้างล่างเนี่ยผมก็เลยไม่ได้รู้ มีพระชัย มันมีช้างเผือก
พิมพ์ โอ้โหเฮ้ย ก็เป็นพิมพ์ที่แปลกตาอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ หีบใบหนึ่งนะครับอย่างน้อยๆต้องมี100พิมพ์ขึ้นนะครับ
น้อยกว่าพิมพ์ครับ
100 กว่าพิมพ์นะครับ
น้อยกว่าพิมพ์
อาจารย์ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้ออะไรครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อเกาหลีครับดินเกาหลี
ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อดินเกาหลีนะครับ
ดินเกาหลีแล้วก็ส่วนเทียบเป็นแบบกล่องข้างหีบอย่างเงี้ยครับดินเกาหลีแน่ๆไม่มีปูนอื่น
ครับ
ปูนอื่นจะมีน้อย อันนี้เราหีบของไม่เต็มด้วยนะครับนิดเดียว
ครับ
แค่ก้น
นี่นะครับหีบ
แค่ก้น
อาจารย์บอยไอ้อันนั้นมายัง
ไหน
องค์ขาวน่ะเนี่ยได้องค์ช้างอ่ะเนี่ยองค์นั้น
นี่ไง
ไม่ใช่
นี่ไง
โอเค นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปส่องดูเนื้อชุดนี้กันนะครับ ว่าเป็นเนื้อยังไงนะครับ เพื่อความสบายใจ
สักองค์แล้วแถว
โอ้โหเฮ้ย เจ๋งนี่อาจารย์เนื้อนี่
ได้อยู่ครับได้อยู่
เจ๋งสวย
ในส่วนของเนื้อนี่โอเคเลยนะครับ
ได้อยู่พิมพ์ มันพิเศษได้อยู่ครับได้อยู่
ครับ
ให้รื้อจริงๆก็พอจะมีอ่ะพอจะมีอยู่พอจะมีอยู่
ครับผม
นี่ต้องรื้อขึ้น
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปส่องกันนะครับ ว่า พิมพ์พระในหีบมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับคนที่ไม่สนใจนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ คนซื้อมีความสุขไปแล้ว คนดูไม่มีความสุข มันเป็นเรื่องของคนดูนะครับ
เอ้ยไม่ใช่ เราต้องบอกว่าดูแล้วพิจารณาไปร่วมกัน
ครับ
จะบอกว่าเขาดูแล้วไม่มีความสุขเขาอาจจะมีความสุขก็ได้
เขามีความอิจฉา
ความสุขตรงที่ว่าเราโดนหลอก
<laughs> แต่เราหัวเราะล้วนนะครับ
แต่เราหัวเราะล้วนเพราะว่าเราไม่ได้โดนหลอกแต่เพียงแต่ว่าได้ไม่เต็ม100%แค่นั้นแหละ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวไปส่องดูครับเดี๋ยวไว้ก่อนครับ
นี่เนี่ยครับขอบคุณอาจารย์บอยนะครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะไปส่องตรวจสอบกันนะครับอาจารย์บอยครับสวัสดีครับ
อาจารย์อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ